หนูว่าริมหาดอะมีขาย ริมหาดอะมีขาย
มายืน
ขาดกระปุกหนึ่ง
เอ้ยมายืนอ๋อนั้นแสดงว่าหนูกินไปกระปุกหนึ่งหนูไม่รู้ว่าไหนเดี๋ยวเอามา
คนชัด คนชัด
เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะอะไรนะชื่ออะไรนะพี่เจี๊ยบชื่ออะไรนะ หมาชื่ออะไรนะมินโฮ
เจ้าสัว
เจ้าสัว เจ้าสัว
อะไรอะลูก
มายืน
อ่ะน้องเจ๊ทำใหม่ดิทำใหม่สวัสดีครับเออ มาลอนมาลอน น้องเจ๊ทำใหม่เดี๋ยวหมาสวัสดีครับดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งลงสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ <laughs> มาลอนสวัสดีครับหมาก่อนสวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับ <laughs> ไม่ใช่ลูกทำอย่างนี้หมาทำอย่างนี้สวัสดีครับอย่าง
เอา
สวัสดี
นี้
ก็พระไงพระ
ครับอย่างนี้ สวัสดีครับ
หมาลูกดอกลูก
สวัสดีครับอย่างนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
เจอสวัสดีคัรับก่อน
บ
เจอขอก่อน เจอขอ นั่งเลย สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเจ้าสัวสวัสดีครับที่ลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนมาครับก่อนครับครับก่อน
ใส่คนเยอะ
ครับครับแล้วครับอ่ะดูร้อนดิเราทำงานกราบแล้ว
สวัสดีครับ